รอยร้าวในหยาดฝน สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Do of the Heart เรื่องราวในค่ำคืนนี้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางเสียงกัมปนาทของฟ้าร้องที่ราวกับจะถล่มทลายลงมา คืนนั้นฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลูกตาเสียงฟ้าคำรามกึกก้องบดเบียดเสียงสะอื้นให้ที่ขาดสายของหญิงสาวคนหนึ่งภายในบ้านหลังเล็กที่เคยอบอุ่นมะลิพยายามบังคับมือที่สั่นเทาของเธอให้เก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋าอย่างเร่งรีบโดยมีเด็กหญิงตัวน้อยเกาะชายเสื้อแม่ไว้แน่นดวงตาที่ใสซื่อคู่นั้นเอ่อล้นไปด้วยความหวาดกลัวต่อพายุและบรรยากาศที่ตึงเครียด แม่จ๋าพ่อจะกลับมาหาเราไหม เสียงกระซิบแผ่วเบาของลูกสาวทำให้กำแพงความเข้มแข็งของมะลิพังทลายลงเธอก้มลงโอบกอดลูกสาวไว้แนบอกน้ำตาไหลอาบแก้มไม่ขาดสายเราไม่รอเขาแล้วนะลูก เราจะไม่รออีกแล้ว ย้อนกลับไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้อานันท์สามีของเธอเพิ่งจะพ่นคำพูดที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคู่ลงอย่างไม่มีชิ้นดีเขายอมรับอย่างหน้าตาเฉยว่ามีผู้หญิงคนอื่นและเอ่ยปากขอหย่าด้วยน้ำเสียงเย็นชาไร้ความรู้สึกราวกับว่า10 ปีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานั้นไม่มีค่าอะไรเลยสำหรับเขา เสียงประตูบ้านปิดลงแผ่วเบาแต่กลับส่งแรงสั่นสะเทือนปานใจจะแตกสลายมะลิอุ้มลูกสาวฝ่าความมืดออกไปกลางสายฝนที่หนาวเหน็บโดยไม่หันกลับไปมองเบื้องหลังอีกเลย เช้าวันต่อมาอานันต์ตื่นขึ้นมาพบกับความเงียบงันที่ผิดปกติบ้านทั้งหลังอ้างว้างไร้ซึ่งเสียงหัวเราะของลูกสาวและไม่มีกลิ่นหอมของอาหารเช้าบนโต๊ะเหมือนเช่นเคยเขาตะโกนเรียกชื่อภรรยาด้วยความเคยชินแต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงความว่างเปล่า สายตาของเขาเหลือบไปเห็นจดหมายแผ่นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะลายเส้นที่เขียนนั้นโยเยและเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตาใจความสั้นๆว่าฉันพาลูกไปเองอย่าตาหาเราเลย ทันใดนั้นมือของอนันต์ก็เริ่มสั่นเทาจนจดหมายหล่นลงพื้นเขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวถูกสูบหายไปหัวใจเต้นรัวแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอกภาพของลูกสาวที่เคยวิ่งเข้ามากอดเขาด้วยความรักพุ่งเข้าจู่โจมในห้วงความคิดอย่างบ้าคลั่ง เขารีบคว้ากุญแจรถแล้วขับออกไปอย่างไม่คิดชีวิตท่ามกลางถนนที่ยังเปียกชื้นและลื่นไถลในใจของเขามีเพียงคำถามเดียวที่ดังก้องซ้ำไปซ้ำมา ถ้าเขาต้องสูญเสียพวกเธอไปตลอดชีวิตจริงๆเขาจะอยู่ได้อย่างไร ในขณะเดียวกันมะลินั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างรถบัสคันเก่าที่กำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างช้าๆโดยมีเด็กหญิงตัวน้อยหลับปุ๋ยอยู่บนตักทิ้งอดีตที่พังทลายไว้ข้างหลังเพื่อมุ่งหน้าสู่เส้นทางที่เธอก็ยังไม่รู้ว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรบนรถบัสคันเก่าที่โยกคลอนไปตามแรงขับเคลื่อนมะลิทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่างแสงไฟริมทางที่วูบไหวดูเลือนรางราวกับความหวังที่เธอกำลังไขว่คว้าแม้หัวใจจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวต่ออนาคตที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่แต่ลึกๆในใจเธอก็ยังพอมีแสงนำทางเล็กๆหลงเหลืออยู่ ทันใดนั้นโทรศัพท์ในกระเป๋าก็สั่นรัวไม่หยุดชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เธอนิ่งงันไปครู่ใหญ่ อานันท์เธอกำโทรศัพท์ในมือแน่นจนสั่นเทาแต่กลับไม่กล้าแม้จะกดรับน้ำตาหยดหนึ่งร่วงเผาะลงบนเส้นผมอ่อนนุ่มของลูกสาวที่ยังคงหลับปุ๋ยอยู่บนตัก รถบัสแล่นเข้าสู่ถนนเปลี่ยวที่ขนาบด้วยความมืดมิดทันใดนั้นเสียงไซเรนก็ดังขึ้นจากระยะไกลและใกล้เข้ามาเรื่อยๆแสงไฟสีแดงวาบวับสะท้อนกระจกหน้าต่างรถเป็นจังหวะที่ชวนให้ใจสั่นมะลิอดลูกสาวแน่นขึ้นโดยสัญชาตญาณเด็กน้อยขยับตัวเล็กน้อยแต่ยังไม่ตื่นจากนิทรา รถบัสค่อยๆชะลอความเร็วลงและจอดสนิทข้างทางคนขับหันมามองกระจกหลังด้วยสีหน้ากังวลใจมะลิรีบก้มหน้าหลบสายตาเหงื่อเย็นๆซึมผ่านแผ่นหลังของเธอเมื่อได้ยินเสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นรถสะท้อนก้องใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกก้าวที่ดังขึ้นเหมือนเหยียบลงบนหัวใจที่บอบช้ำของเธอ คุณผู้หญิงครับเสียงทุ้มต่ำหยุดลงตรงหน้าเธอ มะลิเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาที่แดงก่ำจากการผ่านการร้องไห้มาอย่างหนักพยายามซ่อนความตื่นตระหนกค่ะขอโทษนะคะมีอะไรหรือเปล่าคะ ตำรวจนายนั้นมองไปยังเด็กน้อยที่หลับอยู่แล้วย้อนกลับมาสบตาเธอมีผู้ชายแจ้งความตามหาภรรยาและลูกสาวครับ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจมะลิรีบส่ายหน้าปฏิเสธรัวๆมือที่สั่นเทาพยายามปกปิดพิรุธมันไม่ใช่ฉันค่ะ ฉันกำลังจะเดินทางไปหาญาติ ตำรวจนิ่งไปชั่วครู่จ้องมองความโศกเศร้าที่ฉายชัดในแววตาของเธอก่อนจะพยักหน้าเบาๆอย่างเข้าใจในบางอย่างที่ไม่ต้องพูดออกมางั้นเดินทางปลอดภัยนะครับ เมื่อเขาเดินลงจากรถไปมะลิก็แทบจะสิ้นแรงจนร่างทรุดฮวบลงกับเบาะเธอหลับตาปล่อยให้น้ำตาไหลรินอย่างเงียบเชียบเด็กหญิงตัวน้อยขยับตัวตื่นขึ้นมาเห็นเข้าพอดีจึงกระซิบถามเสียงใสแม่จ๋าแม่ร้องไห้เหรอ มะลิฝืนยิ้มทั้งน้ำตาก้มลงจูบหน้าผากลูกสาวอย่างอ่อนโยนไม่เป็นไรจ้ะลูกแม่แค่เหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้นเอง ในเวลาเดียวกันอานันต์บังคับพวงมาลัยด้วยความบ้าคลั่งมือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนสายฝนเริ่มโปรยปรายลงมาอีกครั้งจนกระจกหน้ารถพร่ามัวโทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างกายยังคงเงียบงันไม่มีการตอบรับจากปลายทางในความเงียบนั้นภาพความทรงจำในอดีตเริ่มหวนคืนมาทำร้ายเขาภาพวันที่ลูกสาวเริ่มหัดเดินก้าวแรกเสียงหัวเราะใสๆที่เคยทำให้บ้านหลังนี้เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาทุกอย่างย้อนกลับมาทิ่มแทงหัวใจราวกับเข็มพันเล่มพ่อโง่เองเขาพึมพำด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เอียดเขากระทืบเบรกกระทันหันเมื่อเห็นท้ายรถบัสคันหนึ่งอยู่ไกลออกไปหัวใจของเขาเต้นรัวอย่างมีความหวังเขารีบกลับรถตามไปอย่างไม่คิดชีวิตแต่ทว่าสัญญาณไฟแดงกลับตัดหน้าเสียก่อนรถติดยาวเหยียดทำให้เขาทำได้เพียงมองดูรถบัสคันนั้นค่อยๆหายลับไปในความมืดมิด อานันท์ทุบพวงมาลัยด้วยความคับแค้นใจและสิ้นหวังน้ำตาของลูกผู้ชายที่เคยแข็งกระด้างไหลออกมาอย่างไม่อายใคร ค่ำคืนที่แสนยาวนานนั้นมะลิและลูกสาวก้าวลงจากรถบัสที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งลมหนาวพัดผ่านร่างจนต้องกระชับอ้อมกอดเข้าหากันการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงกำลังเริ่มต้นขึ้นที่นี่ท่ามกลางความเงียบเหงาของเมืองที่เธอไม่คุ้นเคย ลมหนาวพัดกรรโชกแรงจนแสบผิวมะลิยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งในมือมีเพียงกระเป๋าใบเดียวกับเงินติดตัวเพียงน้อยนิดเมื่อประตูเปิดออกหญิงชราคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในความมืดมะลิหนูมาแล้วเหรอ เพียงแค่ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยมะลิก็ทรุดตัวลงโอบกอดเข่าของป้านวลพลางร้องไห้โฮออกมาเหมือนเด็กตัวเล็กๆความอัดอั้นและความเจ็บปวดทั้งหมดถูกปลดปล่อยออกมาในอ้อมแขนที่แสนอบอุ่นนั้นขณะที่อีกฟากหนึ่งของเมืองอนันต์ยังคงนั่งนิ่งอยู่ในความเงียบงัดภายในรถนิ้วที่สั่นเทากดดูรูปครอบครัวในโทรศัพท์ซ้ำไปซ้ำมาเขาไม่รู้เลยว่าทุกวินาทีที่ผ่านไประยะทางระหว่างเขากับคำว่าครอบครัวกำลังห่างไกลออกไปจนแทบจะกู้คืนไม่ได้ กลางดึกที่เงียบสงัดภายในบ้านไม้ที่มีเพียงแสงตะเกียงริบรี่มะลินั่งพิงผนังโอบกอดลูกสาวที่หลับสนิทไว้ในอ้อมอกเสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอของเด็กน้อยเป็นสิ่งเดียวที่เยียวยาเธอได้ในตอนนี้แต่หัวใจของเธอกลับไม่เคยสงบลงเลยป้านวลเดินเอาผ้าห่มมาคลุมให้เบาๆพักก่อนนะลูก พรุ่งนี้ค่อยคิดหาทางกันใหม่ มะลิพยักหน้าด้วยแววตาที่ว่างเปล่าเธอหวนนึกถึงวันวานวันที่อานันต์เคยเกี่ยวก้อยสัญญาว่าจะดูแลเธอกับลูกไปชั่วชีวิตคำสัญญานั้นในวันนี้กลับกลายเป็นเพียงเศษแก้วที่ยิ่งคิดถึงทีไรก็ยิ่งบาดลึกโทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นขึ้นอีกครั้งชื่อเดิมปรากฏบนหน้าจอสายที่เธอไม่กล้าแม้จะรับมะลิใช้นิ้วที่สั่นระริกกดปิดเครื่องน้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนหน้าจอที่แตกร้าวขอโทษนะแต่ฉันอ่อนแอมาพอแล้วเธอกระซิบกับตัวเองเบาๆรุ่งอรุณของวันใหม่เสียงไก่ขันปลุกเด็กหญิงตัวน้อยให้ตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงงแม่จ๋าที่นี่ที่ไหน มะลิฝืนยิ้มพลางลูบศีรษะลูกสาวอย่างอ่อนโยนบ้านป้านวลจะลูกเราจะอยู่ที่นี่กันสักพักนะเด็กน้อยพยักหน้าอย่างเชื่อใจรอยยิ้มไร้เดียงสานั้นทำให้ใจของมะลิแทบสลายเพราะแม้แต่ตัวเธอเองก็ยังไม่รู้เลยว่าคำว่าสักพักนั้นจะยาวนานแค่ไหน ในเมืองใหญ่ที่วุ่นวายอนันต์ไม่ได้นอนเลยทั้งคืนดวงตาของเขาแดงก่ำและมีหนวดเคราขึ้นรุงรังเขานั่งอยู่หน้าสถานีตำรวจด้วยท่าทางหมดอาลัยตายอยากตำรวจถามย้ำกับเขาอีกครั้งคุณแน่ใจนะว่าไม่ได้มีการทะเลาะวิวาทที่รุนแรง อานันต์ได้แต่ก้มหน้านิ่งคำพูดที่แสนร้ายกาจของตัวเองย้อนกลับมาหลอกหลอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมทำให้เธอเจ็บเสียงของเขาแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินหลังจากออกจากสถานีเขาขับรถตระเวนไปทุกที่ที่คิดว่าเธอจะไปทั้งบ้านเพื่อนและญาติเก่าๆแต่ทุกที่กลับให้คำตอบเดียวกันคือไม่รู้ทุกคำปฏิเสธเหมือนฝ่ามือที่ตบลงบนหน้าเขาซ้ำๆยามบ่ายที่ฝนโปรยปรายอานันต์นั่งเหม่อมองสนามเด็กเล่นที่อ้างว้างชิงช้าที่เขาเคยพาลูกมาแกว่งเล่นยังคงโยกไหวเบาๆตามแรงลมน้ำตาของเขาไหลอาบแก้มอีกครั้งพ่อขอโทษพ่อขอโทษจริงๆในขณะเดียวกันที่ตลาดเช้ามะลิพยายามยิ้มและทำตัวให้เข้มแข็งเพื่อลูกแต่ทุกครั้งที่เธอเห็นพ่ออุ้มลูกเดินผ่านไปหัวใจของเธอก็จะหดตัวด้วยความเจ็บปวดทันใดนั้นลูกสาวตัวน้อยก็กระชับมือแม่แน่นขึ้นแม่จ๋าหนูคิดถึงพ่อ คำพูดสั้นๆนั้นทำให้มะลิหยุดเดินกระทันหันเธอก้มลงคุกเข่าต่อหน้าลูกพยายามกลั้นน้ำตาอย่างสุดความสามารถพ่อยังรักหนูนะลูกเธอพูดช้าๆเพียงแต่ตอนนี้พ่อกับแม่กำลังหลงทางเด็กน้อยอาจไม่เข้าใจความหมายทั้งหมดแต่เธอก็โอบกอดแม่แน่นขึ้นเหมือนกลัวว่าแม่จะหายไปอีกคน คืนนั้นมะลินั่งลงเขียนบางอย่างในสมุดเล่มเก่ามือของเธอสั่นเทาแต่กลับแฝงด้วยความตั้งใจเด็ดเดี่ยวราวกับกำลังเตรียมใจสำหรับสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตในขณะที่โทรศัพท์ของอนันต์ที่วางนิ่งอยู่ก็มีเสียงดังขึ้นมาอีกครั้งระยะห่างระหว่างขอโทษกับให้อภัย ท่ามกลางความเงียบงันของค่ำคืนเสียงโทรศัพท์จากเบอร์แปลกดังขึ้นอนันต์รีบกดรับทันทีหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกเสียงจากปลายสายเงียบไปอึดใจหนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆถ้าคุณอยากเจอภรรยาและลูกคุณต้องยอมรับความจริงให้ได้เสียก่อน อานันต์นิ่งงันมือที่ถือโทรศัพท์สั่นเทาไม่หยุดเขารู้ดีว่าการตามหาพวกเธอให้เจออาจไม่เจ็บปวดเท่ากับการต้องเผชิญหน้ากับความผิดบาปที่เขาเคยทำไว้คุณเป็นใครคุณรู้ได้ยังไงว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนเขาถามด้วยเสียงพร่า ปลายสายถอนหายใจแผ่วเบาผมก็แค่คนที่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกร้องไห้อยู่กลางสายฝนบางครั้งความผิดพลาดของผู้ชายมันก็ส่งเสียงดังไปไกลกว่าที่คิดนะแล้วสายก็ตัดไปทิ้งให้อานันต์นั่งนิ่งราวกับร่างที่ไร้วิญญาณคำว่ายอมรับความจริงดังก้องอยู่ในหัวเขานึกถึงทุกคำพูดที่เคยสาดใส่เธอทุกสายตาที่เย็นชาและทุกคืนที่ปล่อยให้เธอนั่งรออย่างโดดเดี่ยว วันต่อมาณเมืองเล็กๆที่ห่างไกลมาลีเริ่มทำงานเล็กๆในตลาดเพื่อช่วยป้านวลขายของมือของเธอเริ่มหยาบกร้านขึ้นจากการทำงานหนักแต่หัวใจกลับค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นทีละน้อยลูกสาวตัวน้อยนั่งวาดรูปอยู่ข้างๆร้านภาพนั้นเป็นรูปบ้านมีแม่และมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ไกลออกไปไกลจนไม่มีใบหน้ามีเพียงเงาจางๆมาลีเห็นแล้วใจหายวูบเธอไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ลูบหัวลูกเบาๆด้วยความสงสาร คืนนั้นฝนตกอีกครั้งมาลีนั่งมองสายฝนจากหน้าต่างความทรงจำเก่าๆไหลย้อนกลับมาดั่งสายน้ำเสียงหัวเราะในห้องครัวกลิ่นหอมของอาหารและมือที่เคยจับกันแน่นเธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึกฉันต้องเข้มแข็งกว่านี้เพื่อลูก ในเวลาเดียวกันที่บ้านหลังเดิมอานันต์ยืนอยู่หน้าบ้านที่เคยอบอุ่นซึ่งบัดนี้เงียบสงัดไม่ต่างจากสุสานเขาเดินเข้าไปในห้องนอนลูกของเล่นยังวางอยู่ที่เดิมเสื้อผ้าตัวเล็กๆยังแขวนเรียงรายเขาหลุดทรุดลงนั่งกอดตุ๊กตาตัวโปรดของลูกไว้แน่นเสียงสะอื้นไห้อย่างไม่อายใครดังระงมไปทั่วห้อง วันถัดมาเขาตัดสินใจทำสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตคือการไปพบพ่อแม่ของมะลิเขายืนก้มหน้าอยู่หน้าบ้านท่านทั้งสองโดยไม่มีข้อแก้ตัวหรือคำแก้ต่างใดๆผมทำลายครอบครัวด้วยมือของผมเองเขาพูดเสียงสั่นเครือผมแค่ขอให้เธอกับลูกปลอดภัยสายตาของผู้ใหญ่ทั้งสองที่มองมานั้นเต็มไปด้วยความผิดหวังแต่ลึกๆก็แฝงไปด้วยความสงสารในสภาพที่แตกสลายของเขา หลายวันผ่านไปมะลิเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเฝ้ามองเธออยู่ห่างๆหัวใจเธอเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผลจนกระทั่งคืนหนึ่งเธอก็พบซองจดหมายวางอยู่หน้าบ้านในนั้นมีกระดาษแผ่นเดียวที่เขียนข้อความสั้นๆว่า ผมไม่ขอให้คุณกลับมา ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมกำลังแก้ไขตัวเองทีละวันมือของมะลิสั่นเทาเธออ่านข้อความนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนน้ำตาหยดลงบนกระดาษลูกสาวเดินมากอดขาแม่ไว้แม่จ๋าเป็นอะไรไปคะมะลิได้แต่กอดลูกแน่นเธอไม่รู้จะตอบคำถามนี้อย่างไร ไกลออกไปใต้เงาไม้ใหญ่อนันต์ยืนมองแสงไฟจากบ้านไม้หลังนั้นเขาไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ไม่กล้าแม้แต่จะเรียกชื่อเธอเขารู้ดีว่าระยะห่างระหว่างคำว่าขอโทษกับคำว่าให้อภัยมันยาวไกลและยากลำบากเพียงใด คืนนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้ามะลินอนไม่หลับเธอเฝ้ามองลูกสาวที่หลับสนิทท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องอย่างอ่อนโยนเธอเอื้อมมือไปแตะแก้มลูกเบาๆพร้อมกับคำถามที่ดังอยู่ในใจ แม่เลือกถูกใช่ไหมลูกเป็นคำถามที่ไม่มีใครให้คำตอบได้ เช้าวันถัดมาเมื่อลูกสาวเดินลับหายเข้าไปในรั้วโรงเรียนความเงียบงันก็กลับมาปกคลุมมะลิอีกครั้งเธอรู้สึกว่างเปล่าราวกับหัวใจขาดหายไปบางส่วนแม้จะพยายามไม่คิดถึงเขาแต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับคอยตอกย้ำถึงอดีตเสมอ ขณะที่ในเมืองใหญ่อนันต์เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างช้าๆเขาลาออกจากงานเดิมและหันมาทำงานรับจ้างทั่วไปด้วยหยาดเหงื่อแรงกายมือที่เคยจับแต่ปากกาและกุญแจรถหรูบัดนี้เริ่มสากสมานไปกับงานหนักเพื่อพิสูจน์ว่าเขาพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อรอวันที่จะได้รับโอกาสอีกครั้งหากวันนั้นจะมาถึงจริงในเมืองใหญ่ที่วุ่นวายอนันต์เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างโดดเดี่ยวเขาลาออกจากงานเดิมและหันมาทำงานรับจ้างทั่วไปมือที่เคยหยิบจับเพียงปากกาบัดนี้ต้องแบกหามของหนักจนเหงื่อโซมกายแต่เขากลับไม่เคยปริปากบ่นเพราะความเหนื่อยล้า หาทางกายนั้นเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บช้ำที่กัดกินหัวใจทุกค่ำคืนเขาจะนั่งลงเขียนบันทึกเขียนถึงความผิดพลาดเขียนถึงลูกสาวและเขียนถึงผู้หญิงที่เขาทำลายชีวิตด้วยความเย็นชาแม้จะรู้ดีว่าไม่มีใครได้อ่านแต่มันคือการลงโทษตัวเองที่ทรมานที่สุด วันหนึ่งมะลิได้รับข่าวว่ามีชายจากเมืองใหญ่มาตามหาเธอหัวใจของเธอพลันกระตุกกูป้านวลลอบสังเกตสีหน้าหลานสาวก่อนจะเอ่ยเบาๆถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่ต้องเจอหรอกลูกมะลิพยักหน้าตอบรับทั้งที่ในใจสั่นรัวคืนนั้นเธอนอนร้องไห้อยู่ในความมืดความเข้มแข็งที่อุตส่าห์สร้างมาเริ่มสั่นคลอนเมื่อลูกสาวละเมอฝันร้ายเรียกหาพ่อกลางดึกมะลิสะดุ้งตื่นขึ้นมากอดลูกไว้แนบอกพ่อเขาไม่มาหรอกลูกคำพูดนั้นบาดลึกยิ่งกว่ามีดโกนเพราะเธอเองก็ไม่แน่ใจว่ากำลังบอกลูกหรือกำลังย้ำเตือนใจตัวเองกันแน่ เวลาผ่านไปอนันต์เริ่มส่งเงินมาให้ป้านวลอย่างสม่ำเสมอโดยไม่มีชื่อผู้ส่งหรือข้อความใดๆมะลิรู้ทันทีว่าเป็นเขามือของเธอสั่นเทาด้วยความรู้สึกที่ตีกันยุ่งทั้งโกรธขึ้นและเหนื่อยล้าเธอไม่ได้ส่งเงินคืนแต่ก็ไม่มีคำขอบคุณใดๆกลับไป เย็นวันหนึ่งลูกสาวเดินเข้ามาหาพร้อมคำถามที่แทงใจแม่จ๋าถ้าพ่อขอโทษแม่จะให้อภัยพ่อไหม มะลิจุกจนพูดไม่ออกหัวใจเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็นเธอกอดลูกไว้นานแสนนานก่อนจะกระซิบตอบเบาๆการให้อภัยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะลูก รุ่งเช้าของวันที่มีหมอกบางปกคลุมมะลิยืนตักน้ำอยู่หน้าบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้งอย่างประหลาดราวกับลางสังหรณ์บางอย่างกำลังเตือนเธอทันใดนั้นเสียงรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาจอดใกล้ๆเธอชะงักนิ่งหัวใจเต้นระรัวโดยไร้สาเหตุลูกสาววิ่งพรวดพราดออกมาจากบ้านแม่มีลุงมาหา คำว่าลุงทำให้มะลิถึงกับขาอ่อนแรงเธอค่อยๆหันกลับไปมองอนันต์ยืนอยู่ตรงนั้นร่างกายซูบผอมใบหน้าซูบซีดสายตาที่เคยเปี่ยมด้วยความมั่นใจบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัววินาทีนั้นราวกับเวลาหยุดหมุนเสียงนกร้องหรือลมพัดรอบตัวเงียบหายไปสิ้นเด็กหญิงตัวน้อยจ้องมองใบหน้านั้นเนิ่นนานก่อนจะเปล่งเสียงที่สั่นเครือออกมา พ่อ สิ้นเสียงเรียกอนันต์ก็ทรุดฮวบลงกับพื้นทันทีน้ำตาไหลรินออกมาอย่างสุดจะกลั้นพ่อพ่อขอโทษเขาพูดได้เพียงเท่านั้นมะลิยืนตัวแข็งทื่อมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อความทรงจำที่ทั้งเจ็บทั้งโกรธและทั้งคิดถึงประดังประเดเข้ามาจนแทบยืนไม่อยู่ป้านวลเดินออกมาดูเหตุการณ์เงียบๆไม่ได้ห้ามหรือสนับสนุนทำเพียงยืนอยู่เป็นกำลังใจให้หลานสาว เด็กหญิงค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปหาพ่ออย่างลังเลก่อนจะโผล่เข้ากอดพ่อเบาๆอนันต์กอดลูกสาวแน่นราวกับกลัวว่าเธอจะสลายกลายเป็นเพียงหมอกควันเขาปล่อยโฮออกมาเหมือนเด็กตัวเล็กๆมะลิหลับตาลงปล่อยให้น้ำตาไหลเงียบๆในใจสับสนจนหาทางออกไม่เจอ อานันต์เงยหน้าขึ้นมองเธอสายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยคำขอร้องอ้อนวอนที่ไร้เสียงมะลิเบือนหน้าหนีพลางพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะให้มั่นคงที่สุดอย่ามาที่นี่อีกถ้าคุณยังไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันทำร้ายฉันสาหัสแค่ไหน คำพูดของมะลิเหมือนมีดที่กรีดซ้ำลงบนแผลเดิมแต่อนันต์กลับน้อมรับมันไว้ทั้งหมดด้วยความเต็มใจเขาลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบากมองดูใบหน้าลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหันหลังเดินจากไปอย่างช้าๆเด็กหญิงตัวน้อยร้องไห้โฮพยายามวิ่งตามไปเพียงไม่กี่ก้าวแต่ก็หยุดชะงักแล้วหันกลับมาโอบกอดแม่ไว้แน่นหัวใจของมะลิแทบแตกสลายพอกันเธอทรุดตัวลงกอดลูกสาวท่ามกลางละอองหมอกวันนั้นไม่มีใครเอ่ยถึงคำว่าครอบครัวแต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าสายใยนี้ยังไม่ขาดสะบั้นลง วันเวลาเคลื่อนผ่านไปอย่างเชื่องช้ามะลิพยายามประคองชีวิตให้กลับมาเป็นปกติเธอทำงานและดูแลลูกอย่างเต็มกำลังแต่หัวใจเธอกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกครั้งที่ลูกถามถึงพ่อความเงียบจะเป็นคำตอบเดียวที่เธอมอบให้จนเด็กน้อยเรียนรู้ที่จะไม่เอ่ยถึงมันอีกในยามค่ำคืนมะลิมักจะฝันถึงอดีตวันที่เคยหัวเราะร่วมกันในห้องครัวเล็กๆเธอตื่นมาพร้อมน้ำตาที่เปียกหมอนเสมอ อีกฟากหนึ่งของเมืองอนันต์ไม่ได้กลับไปบ้านหลังเดิมที่เคยโอ่อ่าเขาเช่าห้องพักรูหนูที่มีเพียงฟูกเก่าๆโต๊ะไม้และสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิดเขาทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมไม่พูดไม่ยิ้มใช้แรงกายเข้าแลกเพื่อให้หัวใจหยุดฟุ้งซ่านทุกเย็นเขาจะไปยืนมองสนามเด็กเล่นที่เดิมมองดูพ่อแม่ลูกคนอื่นหัวเราะต่อกระซิกกันเสียงเหล่านั้นแทงใจเขาจนเจ็บแปลบอวันหนึ่งฝนตกหนักแต่อนันต์กลับยืนตากฝนอยู่อย่างนั้นราวกับต้องการให้ความหนาวเหน็บลบเลือนตราบาปในใจ ภาพวาดแห่งความหวังวันหนึ่งลูกสาวกลับมาจากโรงเรียนพร้อมภาพวาดครอบครัวเธอยื่นให้แม่ดูในภาพนั้นมีบ้านมีแม่มีเด็กหญิงและมีผู้ชายคนเดิมยืนอยู่ไกลๆแต่คราวนี้ผู้ชายคนนั้นมีใบหน้าแล้วมะลิมือสั่นเทาขณะถือกระดาษแผ่นนั้นคุณครูให้วาดครอบครัวค่ะแม่แต่หนูไม่รู้จะวาดพ่อไว้ตรงไหนดีคำพูดไร้เดียงสานั้นทำให้มะลิแทบทรุดเธอรวบตัวลูกมากอดไว้แน่นเพื่อซ่อนเสียงสะอื้น คืนนั้นมะลิหยิบจดหมายทุกฉบับของอนันต์ออกมาอ่านซ้ำไม่มีคำขอร้องให้กลับไปไม่มีข้อแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นมีเพียงคำว่าขอโทษอย่างซ้ำซากเธอเฝ้าถามตัวเองว่าเขาเปลี่ยนไปจริงๆหรือแค่เสียใจที่ถูกทิ้งกันแน่ วินาทีที่หัวใจสั่นคลอนความโกลาหลเกิดขึ้นเมื่อลูกสาวล้มป่วยด้วยไข้สูงอนันต์ได้รับข่าวแจ้งทางข้อความหัวใจเขาแทบหยุดเต้นมือเขาสั่นจนทำอะไรไม่ถูกเขาพิมพ์ข้อความยาวเหยียดแล้วลบทิ้งซ้ำไปซ้ำมาสุดท้ายส่งไปเพียงประโยคเดียวว่าลูกเป็นยังไงบ้าง มะลิเห็นข้อความนั้นขณะเฝ้าไข้ลูกที่นอนสมหน้าผากเล็กๆร้อนระอุและลมหายใจที่แผ่วเบาทำให้เธอน้ำตาไหลเธอเริ่มตระหนักว่าการปกป้องหัวใจตัวเองกับการปกป้องหัวใจลูกอาจไม่ใช่เส้นทางเดียวกัน เธอตัดสินใจพิมพ์ตอบกลับสั้นๆไข้สูง แต่หมอบอกไม่อันตรายไม่ถึงนาทีสายโทรศัพท์ก็เรียกเข้ามาลินิ่งไปเธอไม่รับสายปล่อยให้มันดังจนเงียบไปเองอนันต์ที่อีกฟากหนึ่งทำได้เพียงกอดโทรศัพท์ไว้แน่นน้ำตาหยดลงบนหลังมือเขาอยากไปหาอยากอุ้มลูกแต่เขารู้ดีว่าตนเองไม่มีสิทธินั้นเลย เช้าวันใหม่เมื่อไข้เริ่มลดเด็กหญิงลืมตาขึ้นมายิ้มอ่อนแรงแม่จ๋าหนูฝันว่าพ่อมาหามะลิฝืนยิ้มตอบทั้งที่ใจแตกสลายวันนั้นที่หน้าคลินิกอนันต์แอบยืนมองอยู่ไกลๆเขาเห็นมะลิอุ้มลูกออกมาเห็นลูกซบไหล่แม่ภาพที่งดงามนั้นทำให้เขาหายใจไม่ออกเขาหลบหลังเสาเหมือนคนมีความผิดร้ายแรงมะลิรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมาแต่เมื่อหันไปกลับไม่พบใครหัวใจเธอเต้นแรงเธอรู้ว่าเป็นเขาแต่ใจยังไม่อยากยอมรับ หลายสัปดาห์ผ่านไปความสดใสเริ่มกลับคืนสู่บ้านไม้หลังเก่าแต่รอยร้าวในใจผู้ใหญ่ยังคงอยู่ครบถ้วนคืนหนึ่งไฟดับไปทั้งหมู่บ้านมะลิจุดเทียนเล่มเล็กแสงสลัวนำพาความทรงจำในคืนที่เธอหนีออกมากลับมาอีกครั้งน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวในขณะที่อานันต์เองก็นั่งอยู่ในความมืดเช่นกันเขาหัวเราะขื่นๆให้กับโชคชะตาที่แม้แต่ความมืดมิดก็ยังเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยน วันถัดมาลูกสาวกลับจากโรงเรียนพร้อมคำถามใหม่ที่สั่นสะเทือนโลกทั้งใบของมะลิแม่จ๋าถ้าตอนนี้พ่อไม่ใช่คนเลวแล้ว แม่ยังกลัวอะไรอยู่อีกเหรอคะ มะลิอึ้งไปครู่ใหญ่เธอไม่มีคำตอบให้ลูกเพราะแม้แต่ตัวเธอเอง ก็ยังหาคำตอบให้หัวใจตัวเองไม่ได้เลยบทเรียนแห่งการเริ่มใหม่ รอยร้าวที่รอการประสาน ความกลัวยังคงกัดกินหัวใจของมะลิกลัวการถูกทำร้ายซ้ำกลัวที่จะกลับไปเชื่อใจแต่สิ่งที่เธอกลัวที่สุดคือการต้องเห็นลูกเติบโตขึ้นพร้อมกับคำถามที่เธอไม่กล้าตอบคืนนั้นสองมือที่สั่นเทาของทั้งคู่ต่างจะโรปากกาเขียนจดหมายที่อาจไม่มีวันถูกส่งมะลิเขียนถึงความหวาดหวั่นส่วนอนันต์เขียนถึงความจำนนต่อความจริงหากเธอไม่ให้อภัยฉันจะยอมรับแต่ขอแค่ให้ฉันได้ทำหน้าที่พ่อสักครั้งเปลวเทียนวูบไหวในความเงียบราวกับจะบอกว่าบางความเจ็บปวดไม่ได้จบลงที่การจากลาแต่มันต้องการความกล้าหาญที่มากกว่าความรักเพื่อหาคำตอบ เช้าวันถัดมามาลิซ่อนจดหมายฉบับนั้นไว้ใต้หมอนราวกับซ่อนหัวใจที่อ่อนแอของตนเองระหว่างทางไปโรงเรียนลูกสาวกระชับมือแม่แน่นพร้อมคำถามที่หนักอึ้งแม่จ๋าวันนี้พ่อจะมาไหมมาลิหยุดเดินสูดลมหายใจลึกก่อนตอบแม่ไม่รู้จะลูกซึ่งนั่นคือความจริงที่สัตย์ซื่อที่สุดในตอนนี้ ในขณะที่อานันต์เลือกที่จะไม่ส่งจดหมายที่เขาฉีกทิ้งซ้ำแล้วซ้ำแล้วเขาเลือกทำสิ่งที่ทำได้เพียงอย่างเดียวคือการไปยืนรอหน้าโรงเรียนไกลพอที่จะไม่ถูกรังเกียจแต่ใกล้พอที่จะได้เห็นลูกทันทีที่เสียงออดดังขึ้นเด็กน้อยผมเปียโบกมือระริกมาทางแม่สายตาของมะลิและอานันต์ประสานกันเพียงเสี้ยววินาทีแต่กลับรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุนมะลิรีบพาลูกขึ้นรถแล้วขับออกไปทันทีทิ้งให้อานันต์ยืนนิ่งอยู่กลางอากาศที่เริ่มเย็นเยียบ ความปรารถนาของเด็กน้อยวันเวลาผ่านไปอานันต์เริ่มทำงานอาสาในบ้านเด็กกำพร้าเพื่อขัดเกลาหัวใจตนเองเมื่อเด็กคนหนึ่งถามเขาว่าลุงคิดถึงใครเหรอ เขาตอบพร้อมรอยยิ้มที่เปื้อนน้ำตาว่าลุงคิดถึงคนที่ลุงทำหายไป จนกระทั่งวันหนึ่งมะลิได้เห็นภาพวาดและข้อความจากลูกสาวหนูอยากให้แม่ไม่ร้องไห้และอยากให้พ่อไม่หายไปตัวหนังสือโยเยะเหล่านั้นทำให้น้ำตาของมะลิหยดลงบนกระดาษเธอตัดสินใจพิมพ์ข้อความที่ใช้ความกล้าที่สุดส่งไปเราควรคุยกันเพื่อเด็ก การเผชิญหน้าท่ามกลางรอยร้าวร้านกาแฟเล็กๆริมทางเงียบสนิทเมื่อทั้งคู่กลับมานั่งตรงข้ามกันอีกครั้งระยะห่างของโต๊ะดูเหมือนระยะห่างของหัวใจที่ยังมองไม่เห็นฝั่งลูกเป็นยังไงบ้าง อานันต์เริ่มก่อนด้วยเสียงแผ่วมะลิตอบสั้นๆโดยไม่สบตาความเงียบทำให้อากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ผมไม่ได้มาเพื่อขอให้คุณกลับมาอานันต์พูดดวงตาแดงก่ำผมขอแค่โอกาสที่จะเป็นพ่อที่ไม่ทำร้ายลูกอีกมะลิหลับตาพลางนึกถึงคืนที่ลูกไข้สูงการเป็นพ่อไม่ใช่การมาหาแค่ตอนที่คิดถึงนะคะผมจะรอต่อให้ต้องรอนานแค่ไหนผมก็จะรอคำว่ารอทำให้ใจมะลิสั่นเพราะเธอรู้ดีว่าการรอคอยที่ไร้จุดหมายนั้นทรมานเพียงใด รอยยิ้มที่เยียวยาคืนหนึ่งลูกสาวถามคำถามที่สะกิดใจที่สุดแม่จ๋าถ้าหนูรักพ่อ แม่จะเสียใจไหมมะลิโอบกอดลูกไว้ทั้งน้ำตาแม่ไม่อยากให้หนูต้องเลือกหนูมีสิทธิ์รักพ่อจ้ะ อานันต์เองก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการบำบัดจิตใจเขาต้องตอบคำถามที่เจ็บปวดที่สุดคุณกลัวอะไรที่สุดผมกลัวว่าต่อให้ผมเปลี่ยนไปแค่ไหน ก็จะไม่มีใครรอผมแล้ว วันหนึ่งมะลิได้รับบันทึกที่อานันต์เขียนถึงความสำนึกผิดหน้าต่อหน้าเธออ่านมันด้วยหัวใจที่สับสนลูกสาวแอบดูแล้วพูดตามประสาเด็กว่าพ่อเขียนไม่เก่ง แต่พ่อเก่งเรื่องคิดถึงนะมะลิหัวเราะออกมาทั้งน้ำตาหัวใจที่เคยกระด้างเริ่มอ่อนแรงลงเพราะความเหนื่อยล้าจากการแบกรับความไม่ให้อภัย บทสรุปที่กำลังเริ่มต้นในยามเย็นที่ท้องฟ้าเป็นสีส้มอ่อนมะลิเดินจูบมือลูกสาวกลับจากโรงเรียน เธอเห็นอานันต์ยืนรออยู่ไกลๆเหมือนเดิม ครั้งนี้มะลิไม่เดินหนีเธอพยักหน้าเบาๆให้ลูกสาวเด็กน้อยวิ่งเข้าไปหาพ่ออย่างมั่นคงอานันต์คุกเข่าลงโอบกอดลูกไว้น้ำตาแห่งความขอบคุณไหลริน คืนนั้นทั้งสามคนนั่งร่วมโต๊ะอาหารกันเป็นครั้งแรกไม่มีคำสัญญาที่สวยหรูไม่มีคำว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิม มีเพียงคำถามง่ายๆว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง และเสียงหัวเราะของเด็กหญิงที่ช่วยเย็บรอยร้าวในใจของผู้ใหญ่ทั้งสอง ก่อนนอนมะลิมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกเธอเห็นผู้หญิงที่เคยแตกสลายแต่กลับมายืนหยัดได้อีกครั้งเธอรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การไม่เคยทำผิดพลาดแต่คือการไม่เดินหนีหลังจากรู้ว่าตัวเองทำผิดไป ไฟในบ้านค่อยๆดับลงเหลือเพียงแสงสลัวจากห้องนอนลูกครอบครัวนี้อาจไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมแต่พวกเขากำลังเรียนรู้ที่จะดีกว่าเดิมในทุกๆวันที่ยังมีโอกาส